สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ตอนนี้นะครับเป็นกระแสข่าวที่ค่อนข้างจะฮือฮาในแฟนบอลไทย เกี่ยวกับเรื่องน้องจอห์นมิติเน่นนะครับ นักเตะลูกครึ่งไทยสวีเดน สังกัดสโมสร โอเรโบ เอส เค ใน ดิวิชั่นสองสวีเดนนะครับ ที่มีข่าวเกี่ยวกับการหลุดจากทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ นะครับทีมที่ไปแข่งที่ประเทศจีน ในการแข่งขันชิงแชมป์ชาติเอเชียรอบสุดท้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นครับอีก ไม่ถึงเดือนนี้แหละครับ ที่เราจะลงสนามพบกับทีมชาติญี่ปุ่นและเกาหลี ซึ่งครั้งนี้นะครับทีมชาติไทยเราจำเป็นจะต้อง อยู่เหนือนะครับญี่ปุ่นหรือเกาหลีสักทีมหนึ่งเพื่อจะเข้ารอบ ซึ่งผมก็ได้ เรียนในคลิปที่แล้วไปแล้วครับว่า เราจะต้องเกินร้อยครับต้องมีความพร้อมแบบมีเท่าไหร่ต้องจัดลงให้ให้หมดครับ เพราะว่าการเจอกันครั้งนี้เป็นนัดตัดสินชะตากรรมในการที่ไปต่อ ของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ทีมนี้นะครับ ซึ่งก็สร้างผลงานใช้ได้ครับตลอดมา แต่ในสายตาผมแล้วนะ การที่จะเราจะเหนือกว่าญี่ปุ่นหรือเกาหลีเนี่ย เราต้องเกินร้อยครับมีเท่าไหร่ลองจัดเต็มให้หมด แต่ตอนนี้นะครับนักเตะที่มายืนแดนมิดฟิลด์ให้กับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ทีมนี้ เข้าร่วมซ้อมมาแล้วระยะเวลาหนึ่งนะครับ ออย่างจอห์นวิติเน่นเนี่ย เกิดเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องเอกสาร ที่ฟีฟ่าไม่อนุมัตินะครับอย่างที่ปัญหาเนี่ย ทำให้แฟนบอลไทยหลายๆคนยังไม่เข้าใจครับว่า น้องเข้ามาร่วมทีมนานแล้วทำไมเรื่องเอกสารจึงยังมีปัญหา นะครับแล้วน้องเองเขาก็ไม่ใช่ตัวโอนด้วย ทางคุณแม่เขาเป็นคนไทยน้องเป็นลูกครึ่ง นะครับแล้วก็ ถึงขั้นว่าน้องนะ ถึงขั้นว่า ลานะครับหยุดพัก drop การเรียนไว้ เพื่อที่จะมาสร้างความฝันในการติดทีมชาติไทย บ้านเกิดของคุณแม่นะครับ เรามาร่วมซ้อมในระยะที่ค่อนข้างที่จะพอสมควร สิ่งเหล่านี้ครับมันเกิดขึ้นแล้ว ผม มองมิติฟุตบอลนะครับในลักษณะที่ผมเข้าใจ passion นี้นะครับว่าน้อยนักน้อยหนาครับ มีมาเยอะแล้วครับที่เราจะมีนักเตะ ที่ค้าแข้งอยู่ต่างแดนหรือว่าเป็นนักเตะลูกครึ่งเนี่ย ที่จะมีความรู้สึก รักทีมชาติไทยและอยากจะเล่นให้แบบนี้ แล้วก็ข่าวข่าวมาก็ถือว่าน้องเขามีฝีเท้าดีนะ มีฝีเท้าในระดับมาตรฐานที่จะ อ่าเสริมทัพทีมชาติไทยให้แข็งแกร่งขึ้นได้ในอนาคต ซึ่งตรงจุดนี้เรื่องฝีเท้าผมไม่เน้นหรอกครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างโค้ชอิชิระบบ Japan Way ในทีมใหญ่เนี่ย เขาก็มุ่งเน้นนักเตะที่อยากจะเล่นนักเตะที่มีความพร้อม นักเตะที่มีใจที่จะเล่นเต็มที่แล้วก็ที่สำคัญคือมี ไอ คิว ฟุตบอลที่ดี นะครับ มี ไอ คิว ฟุตบอลที่ดีมีทางบอลที่จะสามารถพัฒนาขึ้นต่อยอดขึ้นสู่ระดับสูงได้ ซึ่งนะครับ จากข่าวข่าวก็ถือว่าน้องมิติเนนทำได้ดีมาตลอด นะครับและการที่โดน แจ้งข่าวนะว่าเอกสารไม่ผ่านไม่ได้ไปต่อกับทีมเนี่ย ผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องเศร้ามากๆนะ นะครับเป็นเรื่องเศร้ามากแล้วก็มิติเนเองคงเศร้ามากรวมทั้งครอบครัวด้วย นะครับการเดินทางมาจากต่างประเทศแล้วก็ต้องหยุดการเรียนไว้เนี่ย เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับเด็กอายุประมาณนี้นะครับ และมันจะส่งผลกระทบหรือเปล่าครับกับอนาคต ในการที่เขาจะมาเล่นร่วมกับทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่ง อนาคตน้องเขาอาจจะพัฒนาฝีเท้าขึ้นในระดับยุโรปคลาสยุโรปไปเลยก็ได้ นะครับเรื่องแบบนี้ผมว่ามันน่าจะมีการชี้แจงออกมาอย่างเป็นทางการนะครับเพราะอยู่ในความสนใจของแฟนบอลจำนวนมาก นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นข่าวล่าสุดนะครับข่าวล่าสุด บอกว่ามันเกี่ยวกับเรื่องเอกสารที่เราส่งไปเป็นเอกสารเป็นเป็นภาษาไทยซึ่ง ซึ่งผมไม่อยากจะพูดเลยนะ นะ ในการที่จะทำเอกสารเนี่ยไปยังฟีฟ่านะไม่รู้จริงหรือเปล่านะ ถ้าถ้าเป็นกรณีนี้ผมบอกไว้เลยครับว่า คือจริงๆมันต้องติดต่อแต่เนิ่นครับกับกรมการปกครองหรืออะไรก็ตามแต่ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับพาสปอร์ต มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสูจิบัตร เกี่ยวกับเรื่องกับทะเบียนบ้าน ใบเกิดคุณพ่อคุณแม่มันต้องทำเป็นภาษาอังกฤษให้หมดครับ ก่อนที่จะส่งให้ ให้ทางฟีฟ่านะไอ้เรื่องนี้ผมไม่ทราบรายละเอียดนะผมไม่ขอลงลึกนะแต่ผมบอกไว้เลยครับว่ามัน เกี่ยวกับเรื่องภาษาเนี่ย ในการที่จะส่งเอกสารไปยังต่างประเทศเนี่ย คือสั้นๆนี่คือในในฐานะถ้าถ้าเพื่อนเคยไปต่างประเทศนะ ถ้าท่านเคยไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยไปทำงานต่างประเทศเนี่ย นะครับหรือไปเที่ยวต่างประเทศท่านจะรู้เลยว่าเอกสารภาษาไทยมันใช้ไม่ได้ครับ จุดนี้ผมคิดว่าที่ผมฟังข่าวมาเนี่ยผมรู้สึกบอกไม่ถูกว่า เราเราจะคิดได้แค่นี้จริงๆเหรอเจ้าหน้าที่ไทยเราอะนะครับที่จะสำเนาหรือทำอะไรก็ตามแต่เนี่ย ลงในอีเมลส่งไปเป็นภาษาไทยเนี่ย มันเป็นเรื่องที่มันไม่ make sense แล้วมันตลกมากครับถ้าเราทำแบบนั้นเนี่ยแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยในเคสของ อ่า นิโก้นะ ในเคสของโจนาธาน ในเคสของเบนเดวิดที่เขาเป็นลูกครึ่งเหมือนกันเนี่ย เขาทำยังไงครับเขาถึงผ่านครับ ทำไมเราไม่เอาประสบการณ์ตรงนั้นเนี่ยมาใช้กับน้อง อ่ามิติเนนด้วย นะครับ จุดนี้มันมันมันเป็นจุดที่ผมบอกว่า มันเป็นการเสียโอกาสของทีมชาติไทยเรา มากพอสมควรเลยนะครับผมไม่รู้จะพูดยังไงนะ โอ้โหครับ ผมผมบอกไว้เลยนะผมผมเคยไปทำบริษัทที่ต่างประเทศนะครับผมบริษัทผมไปเนี่ย เอกสารทุกตัวจะต้องเป็นตัวเป็นภาษาอังกฤษครับแม้แต่เราไปทำงานประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างพม่า นะครับกัมพูชาลาวหรือเวียดนามเนี่ย เอกสารต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นครับ เขาไม่ดูภาษาไทยเลยครับ ผมบอกแค่นั้นแหละครับ และนี่ฟีฟ่านะอันนี้เป็นข่าวที่ผมได้ยินมาแค่นั้นนะแต่เป็นจริงหรือเปล่าผมไม่รู้นะ แต่ถ้าเป็นจริงนี่ผมบอกไว้เลยครับมันเป็นเรื่องที่ ผมไม่อยากใช้คำพูดอะไรหรอกนะ ผมคิดว่ามันมันไม่ถึงระดับมาตรฐานที่เป็นทีมชาติได้นะในการบริหารจัดการแบบนี้นะ จุดนี้นะครับ ผมเข้าใจหัวใจนักเตะที่หลุดออกจากทีมแบบนี้นะครับ นะครับถ้าเกิดว่าฝีเท้าน้องไม่ดีหรือเข้ากับทีมไม่ได้เข้ากับระบบไม่ได้เนี่ย เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ นะครับ อันนั้นเข้าใจได้ ในฐานะที่เราดูบอลนะครับ แต่ถ้าเกิดฝีเท้าน้องดีแล้วยังมีโอกาสพัฒนาไปได้ไกลและจิตใจน้องเนี่ย รักทีมชาติไทยขนาดนี้เนี่ย การหลุดออกจากทีมด้วยความผิดนะครับที่ไม่ไม่ใช่ เกี่ยวกับเรื่องของน้องเนี่ยแล้วน้องก็ต้องบินมานะต้องต้องหยุดการเรียนมาเนี่ยผมถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่น่าเสียใจมากเลยนะครับ อย่างน้อยควรให้น้องติดทีมไปด้วย เอาพูดแค่นี้แหละ เหมือนกับเอกนิษฐ์ปัญญานะ นะครับเหมือนกับนักเตะทีมชาติไทยหลายๆคนที่อิชิเนี่ย บอกว่าถึงจะเจ็บหรือไม่มีสิทธิ์ลงแข่งก็ไปด้วยเพราะว่าซ้อมมาด้วยกัน ถ้าเกิดถ้าเกิดคิดว่าน้องเขามีประโยชน์หรือว่ามีมีโอกาสในทีมเนี่ยควร ควรจะทำอะไรบางอย่างที่ ที่มันน่าจะ เป็นสิ่งที่ ที่ดีกับน้องมากกว่านี้หน่อยนะครับ อันนี้ก็แค่ที่ผมพูดนะ ส่วนจะเป็นจริงเกี่ยวกับเรื่องเอกสารหรือไม่หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยแน่นอนครับประเด็นนี้เนี่ย ถ้าไม่มีความชัดเจนออกมาเนี่ย มันก็มีข่าวหลากหลายกระแสนะครับ แต่ที่แน่ผมพูดสั้นๆเลยว่าที่ผมคิดตอนนี้และพูดตอนนี้เพราะว่า เราต้องเอาชนะญี่ปุ่นหรือเกาหลีให้ได้สักทีมหนึ่งไง โอ้โหครับมันเป็นเรื่องที่ผมบอกไว้เลยครับว่า เราจะทำให้มันอ่อนลงสักนิดนึงเลยไม่ได้เลยนะครับ พิรวัตรฟินบาวไม่ติดมาแล้วนะไม่ไม่ไม่ดึงตัวพิรวัตรมาแล้ว นะครับได้หลายตัวที่เป็นนักเตะฝีเท้าดีๆนะตอนนี้โชคดีที่มียศกรบูรพาเข้ามาเสริมเอราวัณกันเย่เข้ามาเสริม แต่เอราวัณจะตามไปสมทบไม่รู้จะเป็นอย่างไรบ้างอีกอะนะครับที่จีนน่ะ ในแมตช์ วันที่สิบสี่นะกุมภาพันธ์เจอกับญี่ปุ่นนะ เอราวัณกาดิเย่จะบินไปวันที่เก้า นะครับ ก็คือก็ถือว่า ผมรู้สึกใจหายนะครับ รู้สึก คือถึงแม้ว่าจะมีพิรวัตรฟินบาวนะครับถึงแม้ว่าจะมีทุกคนที่ผมเอ่ยถึงเนี่ยอยู่เต็มทีมรวมทั้งมิติเน่นด้วยเนี่ย ผมก็ยังว่าลูกผีลูกคนเลยครับจะชนะญี่ปุ่นหรือเกาหลีได้ นะครับแต่เนี่ยพิรวัตรก็ไม่ได้ติด มิติเน่นก็เอกสารไม่ครบ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับกับเรื่องนี้หรือนะครับทีมงานอาจจะมีความมั่นใจว่าสามารถที่จะ ผ่านไม่ว่าญี่ปุ่นหรือเกาหลีได้สักทีมหนึ่งเพื่อจะเข้ารอบเนี่ย มันก็อยู่ที่ความมั่นใจของผู้ทำทีมแหละครับ แต่สำหรับผมในสายตาผมแล้วเนี่ย นะครับ เราเล่นดีครับ แต่โอกาสที่ชนะญี่ปุ่นหรือเกาหลีเนี่ยผมคิดว่ายาก ยากพอสมควรนะครับ แล้วก็ เราก็ต้องเชียร์กันต่อไปนะครับแต่อยากจะให้ชี้แจงให้มันชัดเจนกว่านี้หน่อย นะครับเกี่ยวกับเรื่องน้องจอห์นมิติเน่น ซึ่งผมก็รู้สึก เชียร์นะผมเชียร์ยูยี่สิบมาตลอด แล้วเกิดความรู้สึก ไม่ค่อยดีเลยอย่างน้อยนะครับให้น้องก็ติดทีมไปด้วยไม่เป็นไรครับโควต้าตัวเดียวไม่เป็นไรหรอก ผมคิดว่ามีที่ว่างนะยูยี่สิบมีที่ว่าง มีที่ว่างพอให้น้อง นะครับเดินทางไปสัมผัสเกมกับเกมด้วยถึงแม้ว่าจะไม่ได้แข่ง แต่การที่น้อง drop การเรียนแล้วบินมาที่นี่ นะครับผมคิดว่าเราควรจะ มีอะไรที่เป็นน้ำใจนะเพราะว่าน้องก็เป็นนักกีฬาแล้วอยากจะเล่นในทีมชาติไทย นะครับ ยู สิบเจ็ด เนี่ย นักเตะเขามีอาการบาดเจ็บ โค้ชก็ยังไม่ให้ออกนะ มาดามแป้งสั่งมาเลยว่าให้ให้พาน้องเข้าไปด้วย พูดไม่ค่อยออกแล้วครับตอนนี้ผมสลับอยู่ยี่สิบนะ นี่บอกตรงไปตรงมาแล้วนะครับเพราะว่าเราต้องเจอศึกหนักเหลือเกินครับในการไปแข่งขันฟุตบอลแชมป์ชาติเอเชียรอบสุดท้ายที่จีนครั้งนี้ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องสุภโชคกับเอกนิษฐ์ด้วยนะครับในนัดที่เราเจอกับ อัฟกานิสถานแล้วก็จะเจอกับทีมชาติศรีลังกานี่นะครับ โดยสุภโชคสารชาตินะครับมีคิวทำศึกไทยดาร์บี้แมตช์กับเอกนิษฐ์ปัญญาในการแข่งขันฟุตบอล เจ ทู นะครับ โดยเอฮิเมะ เอฟ ซี จะเปิดบ้าน รับการมาเยือนของคอนซาโดเล่ซัปโปโรในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม เป๊ะเลยครับเราแข่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด กับวันที่ ยี่สิบห้า นะครับวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ย เอฮิเมะ เอฟ ซี ทีมของเอกนิษฐ์ จะนะครับเปิดบ้านต้อนรับคอนซาโดเล่ซัปโปโรทีมของสุภโชคสารชาติ และจากนั้นครับวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม เจลีกครับนะครับฟุตบอลถ้วยญี่ปุ่นเอฮิเมะ เอฟ ซี ของเอกนิษฐ์ปัญญามีมีคิวการแข่งขันนะครับ พบกับเบลาบริส อากิตะนะครับส่วนคอนซาโดเล่ซัปโปโรวันที่ ยี่สิบหก นะครับของสุภโชคสารชาติเนี่ยวันที่ ยี่สิบหก มีคิวบุกไปเยือนนะครับฟุกุชิมะยูไนเต็ด ทีนี้ครับมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ย โอกาสที่เอกนิษฐ์กับสุภโชคจะมาร่วมทีมก็คงจะยากหน่อย ถึงแม้ว่าฟีฟ่าเขากำหนดว่าจะต้องมานะ แต่ผมคิดว่าจะมีการพูดคุยกันระหว่างสโมสรกับทีมชาติด้วยนะครับในกรณีนี้ แต่ก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าห่วงมากหรอกครับเพราะว่าทีมชาติไทยของเรานะครับก็ยังมีตัวมิดฟิลด์แดนรุกแล้วก็ตัวผู้เล่นสนับสนุนแดนรุกอยู่หลายตัวครับไม่ว่าจะเป็นพี่เจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโกอุ้มนะครับที่อาจจะติดเข้ามาและยังมี เบนจามินเจมส์เดวิสนะครับสุภชัยใจเด็ดแล้วก็เจ้าแบงค์นะครับสุพนัทเหมือนตาก็คิดว่าน่าจะมีประสิทธิภาพพอสมควรครับสำหรับตัวผู้เล่นที่เรามีอยู่ก็รอฟังข่าวข่าวอีกทีหนึ่งครับว่า สุภโชคสารชาติแล้วก็เอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ยจะสามารถมาร่วมทีมกับทีมไทยเราได้หรือไม่ ในช่วงการแข่งขันเดือนมีนาคมที่ถึงนี้ครับ
มองทางไกล ไม่อาจจะรู้ ให้หน้าที่รออยู่ ทางสู้แห่งใจ สักวันหนึ่ง เราจะไปถึง สิ้นเส้นชัย ไปด้วยหัวใจ ด้วยใจ ที่มั่นคง ผู้เพื่อ เราหนึ่งอภัย ฉันสึกหรือไป หัวใจเดียวกัน ขอบคุณขอบคุณฟุตบอลไทยหัวใจกูลุยควัน เหมือนทางแห่งฝัน ช้างศึก รวมใจ เพื่อชาติเพื่อบรรพชนเพื่อทุกทุกคนก้าวพ้นจิตใจ หัวใจนักสู้ยังกูก้องร้องอยู่ภายใน ช้างศึกยังใจ ไปให้ถึงฝัน โอ้จะชาติกันขาดแห่งความรัก เราเดินตามเส้นทางสักปีแห่งฝัน เรานักกีฬานักสู้ชีวิตจิตใจตั้งมั่น ร่วมเดินไป สู่เส้นชัยไปด้วยกัน เข้าเพื่อฟุตบอลไทย วันวันเท้าไทย ไม่อาจจะรู้ แผ่นหน้าที่ลาอยู่ ข้างสู้หิงใจ สักวัน เราจะไปถึง เส้นชัย ไปด้วยหัวใจ หัวใจ ถึงวันทำ หูเพื่อ เรารู้อภัย ช้างศึกยังไป หัวใจเดียวกัน ขอบคุณครอบครัวฟุตบอลไทยหัวใจคนมวนทัน บนทางแห่งฝัน ช้างศึก ห่วงใจ เพื่อชาติเพื่อมนุษย์ฉันเพื่อทุกทุกคนก้าวพ้นจิตใจ หัวใจนักสู้ยังคู่ก้มร้องอยู่ภายใน ช้างศึกหัวใจ ไปให้ถึงฝัน เราจะช้างกำทางแห่งความรัก เราเลิกลองเส้นทางสักไปเป็นฝัน มองรักกิโลนักสู้ชีวิตจิตใจตั้งมั่น มองเดินไป สู่เส้นชัยไปด้วยกัน ครอบครัวฟุตบอลไทย